สวัสดีครับ พบกับช่อง เค เค Rookie Biker Channel นะครับ พบกับผมเกม Hayabusa นะครับ ก็ทำคลิปเหมือนเดิม ก็คลิปที่แล้วรีวิวน้ำยา YT WAX นะครับของ น้องหยางครับกาญจนบุรีหรือเปล่าไม่แน่ใจเพราะว่าของส่งมาจากกาญจนบุรีนะครับ ส่งมาให้ผมรีวิว ก็ รีวิวรถสกูปปี้ไอสีเหลืองที่ผมใช้เป็นประจำเอาไว้ซื้อของแถวบ้านนะครับ นะครับ น้ำยา YT WAX น้ำยาเคลือบเงานะครับ ก็ คลิปนี้ก็จะมารีวิวกับรถที่ผมใช้เองรถ Hayabusa อันนี้ให้ดูเหมือนเดิมครับยังเงาอยู่เลยนะครับนี่ นี่ครับยังเงาอยู่นะครับแว็ก YT WAX นะครับนี่ครับเงาวับอยู่เลย อ่าวันนี้ก็จะมารีวิวกับ รถผมเอง ก็ก่อนอื่นเดี๋ยว เช็ดปัดฝุ่นนะครับปัดฝุ่นอะไรออกก่อน ก่อนจะลงแว็กนะครับ ฝนเพิ่งตกด้วยชื้นด้วย อ่าผมจะเอาแต่ฝุ่นฝุ่นออก ไม่อยากล้างนะครับ ฝนตกใส่ครับยังเป็นคราบ อ่า น้ำน้ำฝน มันติดรถอยู่เลยนะครับ ฝนตกแรงนะครับทั้งคืนเลยเมื่อวานนี้ ผมจะเอาคราบน้ำออกก่อน แต่ว่าสีรถผมต้องบอกก่อนนะรถผมนี่ปีศูนย์แปดนะครับ แฟริ่งเดิมคือ อาจจะไม่เงาอ่ะ แต่ก็ลองดูว่าจุดไหนที่มันจะเงาได้มันจะเงาขึ้นมาจริงไหมโอ้โหดูครับมี แขกไม่ได้รับเชิญ มา อยู่ในแรมแอร์ผมด้วยเดี๋ยว เนี่ยครับถึงบอกสดๆเลยครับอัดให้ดูสดๆมันเข้าไปข้างในแล้ว อ่ะไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวเอาออกที่หลัง ก็นี่จะพยายามจะปัดแต่แค่น้ำกับฝุ่นออกนะครับ <coughs> จะมีจุดมีฝุ่นมีอะไรอยู่นะครับ ผมจะลองแต่จุดจุดหลักๆให้ดู ก็เดี๋ยวเอาน้ำยาของ YT WAX นะครับผมจะฉีดเข้าไปเลยครับดูครับ ผมจะเอาแต่จุดเด่นๆอ่ะอย่างถังนี้ถังใหญ่ๆนะครับ Hayabusa ถังใหญ่อยู่แล้ว ก็ใช้ถังเลย ดูสิจะเงาขึ้นมาขนาดไหน จุดหน้านี้อาจจะดูยากครับติ๊กเกอร์ผมเยอะ ติ๊กเกอร์นึกว่ารถทัวริงนะครับ ไฟลิงห้านิดหนึ่ง โดยประมาณอ่ะเอาพอสังเขปก่อน เพราะว่าผมไม่มี ตากล้อง ทำคลิปคนเดียวนะครับก็ต้องรีบ อ่ะเดี๋ยวผมขออนุญาตวางวางเหมือนเดิม ผมไม่ไม่ได้เก่งเรื่องทางคอมทาง กล้องวิดีโอเรื่องตัดต่อครับผมจะเป็นทำคลิปดิบๆนะ ก็ ฝากขอบคุณคนที่ยังติดตามยังให้กำลังใจกันอยู่นะครับอ่ะผมเริ่มจากข้างหลังเลย นี่ครับ เช็ด เช็ดเข้าไป เช็ดเช็ดเช็ดอีกเช็ดเข้าไปเช็ดเข้าไป ไอ้รอยขูดขีดนี้ออกยากนะครับเพราะว่ามันเป็น เป็นมาอยู่แล้ว อันนี้เขาบอกน้ำยาเคลือบเงานะไม่ไม่ใช่ลบรอยขูดขีดนะ ต้องเข้าใจอีกแบบหนึ่ง ผมมาถังละทีนี้ ถังเนี่ยผมว่าจะน่าจะเห็นความเงาชัดเจนขึ้น ขึ้นที่สุดเพราะว่าเป็นจุดที่ใหญ่ กล้องจะสั่นเป็นธรรมดานะครับ ไม่ได้ใช้ตัวกันสั่น งบน้อยครับ ก็ช่วงพักหลังเพิ่งมาทำคลิปจริงๆจังๆด้วยนะครับ ยังไงก็ฝากติดตามด้วย ก็อยากทำเป็นความทรงจำเอาไว้ชมเล่นนะครับ กับอยาก อยาก อยากประชาสัมพันธ์ อ่าในสิ่งที่ผมไปเที่ยวใกล้ๆบ้านเพราะว่าส่วนใหญ่ผมก็ขี่รถแถวจังหวัดขอนแก่น กับจังหวัดใกล้เคียง ถ้าออกไปไกลเลยก็จะไปเขาคงเขาค้อนะครับทางนู้นไปเลย แต่นี่คืออยากประชาสัมพันธ์ว่าอยู่ขอนแก่นมีอะไรให้เที่ยวบ้างอะไรแบบนี้ พยายามจะทำเป็นนำเสนออย่างนั้นไปนะครับ มาถึงข้างหน้าแล้วค่อยๆเช็ด เปลี่ยนบ้าง <laughs> ปวดมือ ดูมีแขกไม่รับเชิญเนี่ย เคเค เคเค ทักทายดิ ฮะ ทักทายดิ เคเค เออ เอาละครับ มาช่วยผมขัด ขัดเงารถซะงั้นมานั่งดู <laughs> ชื่อเจ้าเคเค น้ำยายังอยู่นะครับนี่ ก็อ่า เช็ดพอคร่าวๆไปแล้วรอบคัน เดี๋ยวทิ้งไว้สักนิดนึงเดี๋ยวผม เปิดให้ดู ใครโทรมาไม่รู้ครับเดี๋ยวเอาคลิปให้จบก่อน อ่าดูครับนี่อย่างเช่นไปตอนแรกความเงาขึ้นแล้วครับดูครับ เนี่ยเห็นหน้าผมเลยเห็นไหมสะท้อนขึ้นมาเลย อ่าอันนี้เดี๋ยวอันนี้เช็ดไม่ดีครับเป็นคราบแป๊บนึง แต่รถนี่มันลายเพราะรถมัน ปีศูนย์แปดครับรถสิบปีแล้วนะรถ อ่ะเดี๋ยวมาดูถังนี้ชัดเจนนะครับความเงาขึ้นเลยนะครับถัง ดูครับ เงาขึ้นมาเลย แต่ตรงนี้ก็เป็นรอยเป็นรอยอยู่แล้วนะครับอันนี้เป็นรอยอยู่แล้วออกยากหน่อย นี่ครับความเงาขึ้น ขึ้นชัดเลยนะครับ เงาขึ้นมา อ่ะ มาดูแถวข้างหน้าแล้วทางบังโคลนแล้ว แต่บังโคลนผมมันรอยเยอะแต่ดูแต่มันดีดเงาขึ้นอ่ะดูดิ สะท้อนมาหาผมเลยแต่พวกรอยนี่คือมันรอยเก่าครับมันเอาไม่ออก มันไฟลิ่งมันก็สิบปีแล้ว อ่ะมาดูไฟลิ่งเมื่อกี้ที่เรา น้ำยาติด ช่วงสุดท้ายเห็นไหมเงาสะท้อนมาเลยครับ เงาสะท้อนมาเลยนะดูถังครับถังก็เงาเลยครับ ครับ ก็ ถือว่าด้วยราคา หนึ่งร้อยกว่าบาทผมว่าก็ โอเคนะครับ ใช้ได้เลยทีเดียว แล้วก็กลิ่นน้ำยาก็หอมอยู่ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ น้ำยาเคลือบเงา YT WAX แล้วก็เดี๋ยวผมทิ้ง อ่า Facebook น้องหยางแล้วก็เพจไว้ข้างล่างคลิปอีกทีหนึ่งนะครับ ครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ช่อง เค เค Rookie Biker Channel นะครับ ฝากด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ